สวัสดีค่ะ ซดก๋วยเตี๋ยวจ้าฮ้อนๆน้ำกัน ก๋วยเตี๋ยวร้อนๆส่งสิไข่วะ หาแนวฮ้อนๆซดนะจ๊ะ เอก่อนอื่นสิกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ้า
Eso, que eso, dale like.
มาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนทำดีๆเป็นคนไทย
สวัสดีค่ะ
ทำดีๆสวัสดีค่ะ ฝากกด
กดแชร์กดติดตาม Y
ให้หมามาด้วยนะคะ
hi mamá,ค่ะ Y quiero que esté suscrito, suscrito en chao.
มือเพิ่นอยากออกเพิ่นก็มา มือบ่อยากออกเพิ่นก็
Eso es la tele, yo pensaba que era la tableta.
เฮ็ดจั่งใดก็บ่เข้าคือเก่าล่ะกล้อง
Ah,
เล็กน้อยเนาะ แล้วแต่อารมณ์เขา
Está jugando por, el, por la tele.
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในเด้อจ้าคุณแม่
Yo pensaba que estaba jugando por la tableta.
ลูกหลาย ลูกสามจ้ะ <laughs> คุณแม่ลูกหลาย
No sé si es un ordenador
คุณแม่ลูกสาม
o es una tele.
โอ้ย คนไปคนมาน้ำลายแตกบ่คันได้กินง่ายดอก
Yo pensaba el primero que era una tableta.
อืม
¿Qué es esto? ¿Es un ordenador o qué?
ฟังจ้ะ ไป
Pensaba.
เนื้อเปื่อยเนื้อเปื่อย อืม
Yo
มาเลยจ้ะ เดี๋ยวถ้วยใหญ่ๆเขียนมี โอ้คำใหญ่ใช่ปะ
Pero ¿de qué traje a, a
กินบ่สุภาพอะขอตรวจขออภัยด้วยจ้ะ หนูลดเสียงลงหน่อยลูกอย่าเพิ่งเปิด มาเบิ่งแมว ดาวิมามาขอกระดาษให้ลูก
Venta de quizá. Quizá.
เส้นมีเส้นมี สดหอนๆนะจ๊ะมาเด้อมาเด้อ ลูกเต่ากินแล้ว อืม มันกินแน่ ซุป ซุปแล้วก็ขนมปัง แม่ต้มก๋วยเตี๋ยวไว้ตั้งมื้อเที่ยงละ เกี่ยวกินสองรอบ ขอบคุณค่ะ ลูกชิ้นเฮ็ดเองจ้ะ อุ้ย ใส่ได้ตามใจเลยเฮ็ดเอง เสียงดังแท้เนาะ ลดเสียงลงก่อนลูกลดเสียงก่อนลงก่อนอันนั้นน่ะลดเสียงลง แล้วมันก็ติด วิดีโอมามามีปัญหาอีก
Buenísimo. No me apetece jugar. No me apetece jugar. Ah, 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 ah. Sobre todo juego un día y aún no es es muy divertido. Es que eso solo es un sitio. ¿Por qué no juegas? Ya sé, solo es para probar. Es, es que la vecina siempre todo eso me había salido eso de nuestra gata, sería muy bueno. Bueno, solo tendremos que Bueno, ¿por qué no pruebas?
¿Por qué no buscas?
No probamos juegos nuevos. Para continuar, jugar juegos favoritos. No quiero jugar a ver. No quiero. No quiero. Oh, se disfruta grande. Como la... Mira, hazle así. Es que quiero jugar. En juega. Pues juegan juegos nuevos y quiero probar los juegos a ver si nos gustan o no nos gustan. Puede ser que es súper divertido y nosotros.
No me digas que te gusta.
Este?
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ
Yo no quiero que lo